สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะโสภิตาพรหมเกตค่ะ หรือว่ารุ่งนะคะ ในส่วน part ของรุ่งนะคะ ลำดับถัดไปก็คือเป็นการประเมินสถานะการเป็นระบบราชการ 4.0 นะคะ หรือว่าที่พี่ๆรู้จักกันคุ้นชินกันนะคะ ทั้งใน Line Open Chat PMQA นะคะ ก็คือ PMQA 4.0 พี่ๆที่ เคยรับผิดชอบในปีที่ผ่านมาอาจจะคุ้นชินกันว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้มันมีความ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะในการตอบอย่างปีที่ผ่านมา PMQA ก็จะมีการบูรณาการ มีการลดตัวชี้วัด ในหมวด 7 PMQA เปลี่ยนไปใช้ตัวชี้วัดเดียวกับ KRS นะคะในระบบ KRS หรือว่าตัวชี้วัดผลลัพธ์หมวด 7 ก็จะเป็นการนำผลทั้งมีทั้งส่วนกลางนะคะตัวชี้วัดที่เป็นตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการอย่างเงี้ยค่ะได้นำมาใช้นะคะตอบเป็นคะแนนนะคะโดยพี่ๆไม่ต้องเขียนขั้นตอนกระบวนการหรือตั้งค่าเป้าหมายใหม่นะคะเพื่อนำมาตอบให้บรรลุเป้าหมายในระดับ significant นะคะ ในสไลด์ถัดไปนะคะ ภาพที่พี่ๆเห็นอาจจะ ดูแปลกตาแต่ว่าอาจจะคุ้นชินกันก็คือลักษณะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์นะคะที่ประกอบด้วย ตัว ขนมปังตัวไส้ขนมปังมีขนมปังปิดท้ายนะคะ อย่างในลำดับแรกเนี่ยค่ะภาพที่พี่เห็นคุ้นตากันทุกๆปีที่เรามาพูดกันนะคะ ลำดับแรกเลยด้านบนสุดนะคะที่พี่เห็นก็คือลักษณะสำคัญขององค์กรนะคะอันนี้พี่ๆอาจจะคุ้นชินกันว่าหมวดอะไรคะ ใครรับผิดชอบ PMQA มาเราเรียกลักษณะสำคัญขององค์กรนี้ว่าหมวดอะไรคะ หมวด A B C D E F G H I J K หมวดอะไรคะ หมวด P หมวด P ซึ่งจะเป็นการบรรยายนะคะลักษณะ สภาพแวดล้อมขององค์กรว่าเป้าหมายขององค์กรเราสำนักงานเขตพื้นที่เราเนี่ยเป็นอย่างไรมีวิสัยทัศน์อย่างไรนะคะมีพันธกิจอย่างไรในการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ในปีที่ผ่านมาเราจะมีข้อคำถามให้พี่ตอบนะคะแบบฟอร์มสัก10ข้อ13ข้อนะคะแล้วก็ให้พี่ๆแนบรายละเอียดเข้ามานะคะเป็นองค์ประกอบในหมวด P ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ พี่ๆจะเห็นว่าด้านขวามือของจอนะคะเมื่อเรามีลักษณะสำคัญขององค์กรแล้วนะคะ เรา จะมาดูในลำดับถัดไปก็คือหมวดที่เป็นการนำองค์การหมวดที่1นะคะ ว่าหมวดที่1เนี่ย เรามีระบบ ในการที่จะ ดำเนินการจัดทำให้บรรลุเป้าหมายวิสัยทัศน์พันธกิจอย่างไรนะคะ โดยที่พี่ๆจะเห็นว่ามันจะมีการเชื่อมโยงลูกศรไปกับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วเสร็จทิ้งแต่ว่ามันจะต้องดำเนินการตลอดแนวคือเราจะต้องดูว่าเป้าหมายเราอะ วิสัยทัศน์เราพันธกิจเราเป็นอย่างไรแล้วมาขับเคลื่อนผ่านการนำองค์การเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย พันธกิจของหน่วยงานเราอย่างเช่นภารกิจหลักเราในการดำเนินการของสำนักงานเขตพื้นที่คืออะไรคะลูกค้าเราเป็น นักเรียนนะคะลดภาระผู้ปกครองใช่ไหมคะตามนโยบายนะคะ ถัดมาในหมวดที่2ที่มีความเชื่อมโยงไปเมื่อเรารู้เกี่ยวกับการนำเป้าหมายวิสัยทัศน์พันธกิจมาขับเคลื่อนการนำองค์การแล้วเราก็จะต้องมาดูเรื่องการวางแผน ยุทธศาสตร์ อันนี้ค่ะ ก็จะต้องมีการดูระดับแผนตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติมายุทธศาสตร์ระดับกระทรวงยุทธศาสตร์ของสพท.อย่างที่พี่แนทนำเสนอไปในช่วงแรกอะค่ะเราก็จะมีหมุดหมายที่เกี่ยวข้องอย่างกพรเนี่ยกพรจะเป็น หมุดหมายที่13เรื่องการพัฒนาระบบราชการแต่กพรเองก็มีภารกิจที่จะต้องดำเนินการทางด้านการศึกษาเป้าหมายของกระทรวงศึกษาเราจะอยู่ในหมุดหมายที่เท่าไหร่คะ พี่ๆที่ตอบเรื่องแผน10 10 10 12 12ไหมคะหมุดหมายที่12ไหมคะเรื่องทางด้านการศึกษาการเรียนในศตวรรษที่21แล้วก็เรื่อง อะไรคะ พหุปัญญา ใช่ไหมคะที่จะต้องมีการขับเคลื่อนให้ ผลการเรียนหรือว่าการที่ไม่ทอดทิ้งเด็กพาเด็กกลับเข้าสู่ชั้นเรียนนะคะไม่ให้เด็กตกหล่นออกกลางคันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการมากำหนดวางแผนในการขับเคลื่อนพี่ๆก็จะเห็นว่าจะมีแผนตั้งแต่ แผนที่เป็นภาพใหญ่อาจจะเป็นแผน3ปีทอนลงมาเป็นแผนปฏิบัติราชการประจำปีตามโครงการกิจกรรมที่เราจะได้ขับเคลื่อนในปีนั้นๆนะคะ ถัดมาในหมวดที่3นะคะเป็นการให้ความสำคัญกับ ความต้องการนะคะของจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น PMQA ระดับสพท.ตอบหรือว่าส่วนราชการอื่นตอบก็คือจะต้องเป็นการให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างที่พี่แนทพูดไปอะค่ะผู้รับบริการของเขต ในมิติด้านการศึกษาเราเนี่ยผู้รับบริการเป็นใครคะ เป็น นักเรียนใช่ไหมคะเป็นคุณครูเป็นบุคลากรทางการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เข้ามามีเกี่ยวข้องในเขตพื้นที่เราก็จะมีผู้ปกครองอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าองค์กร ภาคหน่วยงานอื่นๆที่เข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนผ่านเครือข่ายนะคะมันก็จะกลายเป็นเชื่อมโยงกันนะคะในส่วนที่มีการสร้าง การมีส่วนร่วม เป็นเครือข่ายนะคะในการดำเนินงานนะคะหรือการที่พี่นายพูดไปเมื่อเช้าอาจจะมีการที่เราถ่ายโอนภารกิจนะคะให้ดำเนินการร่วมกันอย่าง ระดับสพฐก็ถ่ายโอนภารกิจไปให้สำนักงานเขตพื้นที่ได้ดำเนินการตามภารกิจนะคะแต่ละบทบาทของพื้นที่ เขตเองก็ถ่ายโอนภารกิจที่เป็นลักษณะในหน้างานที่ การศึกษาถ่ายทอดความรู้ลงไปให้เด็กอย่างเงี้ยลงไปสู่โรงเรียนนะคะ ถัดมาในหมวดที่4นะคะ ถ้าเป็นระดับสพฐเองนะคะหรือส่วนราชการอื่นๆจะเป็นหมวดที่เรื่องเกี่ยวกับการจัดวิเคราะห์และการจัดการความรู้นะคะแต่เราอธิบายง่ายๆเลยค่ะการจัดการการวิเคราะห์ ความรู้ในหมวดที่4เนี่ยก็คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะที่ปัจจุบันนี้ เป็น นโยบายสำคัญนโยบายหนึ่งนะคะในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้รวมถึงให้ เหมือนกฎหมาย มาบังคับใช้นะคะให้เราต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานอย่างเช่นพี่ๆอาจจะคุ้นชินกันนะคะในปีที่ผ่านมาเรื่องการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พี่ๆอาจจะได้ตอบกันว่าได้มีอีเมลกลางนะคะต้องมีโดเมนที่เป็น .go.th นะคะต้องมีการประกาศให้ประชาชนผู้รับบริการรับทราบหน่วยงานราชการรับทราบว่าส่งมาทางช่องทางอีเมลที่เป็น เมลราชการไม่ใช่เมลแบบส่วนตัวนะคะแล้วก็สามารถ ลงรับเอกสารผ่านระบบเข้าไปแนบไฟล์ อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้ น้อยน้อยแล้วไหมคะที่จะมีการถือหนังสือ ส่งไปรษณีย์ส่วนใหญ่แล้วก็จะกลายเป็นส่งผ่านระบบ สารบัญอิเล็กทรอนิกส์มาหรือเป็นการส่งเมลกลางนะคะของหน่วยงานเข้ามาแล้วทาง เขตพี่ๆเองก็เอามาลงรับนะคะนำเสนอมอบนะคะตามภารกิจค่ะ ถัดมานะคะในหมวดที่6หมวด ขออภัยค่ะหมวดที่5นะคะเรื่องการพัฒนา มุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรนะคะ ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยก็จะมีทั้งพัฒนา นโยบายทางด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงคุณครูนะคะที่ต้องพัฒนาทักษะสมรรถนะต่างๆนะคะให้ครอบคลุม รวมไปถึงปัจจุบันจะมีเน้นเรื่องอะไรคะ ที่จะพัฒนาบุคลากร ตั้งแต่คุณครูเลยหรือบุคลากรทางการศึกษา เรื่องทักษะอะไรคะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ digital literacy นะคะที่จะต้องไปมีการอบรมทักษะการใช้งาน ถึงแม้เราอาจจะคุ้นชินนะคะทุกท่านว่าใช้ Microsoft Word ใช้ Microsoft Excel อย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็มี ต้องไปอบรม ให้รู้ขั้นตอนว่าลำดับ 1 2 3 4 หรือว่าพี่ๆอาจจะมีการแบบทำให้มันมีเทคนิคที่ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ในหมวดถัดไปนะคะหมวดที่ 6 อันนี้ก็เป็นการมุ่งเน้นระบบปฏิบัติการนะคะหรือการจัดการกระบวนการการดำเนินการพี่ๆอาจจะมีเห็นว่าหมวดเนี้ยที่ผ่านมาที่ตอบเนี่ย มันอาจจะดู มองเห็นภาพยากเรื่องนวัตกรรมมาปรับเปลี่ยนกระบวนการในการทำงานของเราอย่างไรแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในมิติของเขตอาจจะดูว่าเรามีข้อมูลทรัพยากรอะไรที่สามารถนำมาเป็นนวัตกรรมในการจัดการได้เช่น พี่ๆต้องกรอกรายละเอียดหรือให้โรงเรียนดำเนินการกรอกรายละเอียดข้อมูลของเด็กนักเรียนเมื่อเปิดภาคการศึกษาใช่ไหมคะรับสมัครมาผ่านระบบอะไรคะที่พี่ๆคุ้นกัน DMC ใช่ไหมคะ ปัจจุบันมีอะไรคะ SGS เพิ่มเข้ามา ใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งเวลาที่จบการศึกษาแล้ว พี่ๆก็ต้องไปขับเคลื่อนตรวจสอบดูเรื่องปภ3ออนไลน์ผ่านระบบปภ3ออนไลน์นะคะวันนี้ก็จะได้มีผู้แทนจากปภ3ออนไลน์ได้มาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกณฑ์หรือว่าเน้นย้ำให้พี่ๆทุกท่าน ไปขับเคลื่อนต่อได้ว่า ต้องกรอกภายในระยะเวลาเมื่อไหร่เน้นเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายนะคะใน PMQA ทั้งหมดเลยที่พูดมาตลอดแนวที่ต้องดูตั้งแต่หมวด 1 ถึงหมวด 6 นะคะจะสอดคล้องไปถึงหมวดที่ 7 ที่เป็นหมวดผลลัพธ์การดำเนินการนะคะอันนี้ในปีที่ผ่านมาค่ะทางกพล.ก็ได้ ดูความเชื่อมโยงพี่ๆไม่ต้องแบบไปหาเอ๊ะฉันจะตอบ 7.1 ยังไงหมวดลับมิติด้านที่ 1 7.1 ฉันจะเอาอะไรมาตอบดีเป้าหมายปีที่แล้วฉันตั้งไว้ก็บรรลุ100แล้วอย่างเงี้ยค่ะ 7.2 7.3 ถึง 7.6 นะคะมีทั้งหมด 6 มิตินะคะ ขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปนะคะ ค่ะ ในปี 2567อะค่ะ ทาง นโยบายของท่านผู้บริหารนะคะ ท่านเลขาเองนะคะ ได้ นำนโยบายข้อสั่งการจากท่านรัฐมนตรีนะคะ ว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาขับเคลื่อนต่อนะคะ ก็คือให้ลดอะไรคะ ลดภาระทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงลด ภาระนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ทาง ระดับสพฐเองค่ะก็ได้ประชุมบูรณาการร่วมกันนะคะว่าจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรเพื่อลดภาระในการกรอกในการประเมินหรือไป เพิ่มเนื้อหาข้อคำถามให้กับทางพี่ๆทางสำนักงานเขตเองเข้ามาตอบนะคะ ก็เลยทางกพรค่ะก็ได้ประชุม ผ่านคณะทำงานนะคะระดับสพฐนะคะดูกระบวนการขั้นตอนนะคะในการขับเคลื่อนคือท่านเลขาท่านได้มอบนโยบายว่าเราจะเป็นองค์กรคุณภาพใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยนำเกณฑ์ รายละเอียดประเด็นการประเมินของ PMQA มาใช้ในการขับเคลื่อนให้ได้เป็นองค์กรคุณภาพนะคะ เราจึงเอา PMQA มาดูทั้ง7หมวดเลยแล้วก็นำไปบูรณาการกับตัวมาตรฐานเขต นะคะที่ทางสำนักติดตามนะคะได้มีการประชุมชี้แจงกับพี่ๆไป แล้วเบื้องต้นนะคะว่ามีเครื่องมืออะไรตัวชี้วัดใดจะต้องเก็บกับ กลุ่มไหนนะคะรวมถึงตัว ประเด็นการประเมินอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือว่า ITA อันนี้ของสำนักนวัตกรรมนะคะก็ได้มีการชี้แจงประเด็นการประเมิน ITA นะคะไปกับทางสำนักงานเขตแล้วเบื้องต้นนะคะเราก็ได้มาดูเกณฑ์การประเมินด้านที่เป็น OIT นะคะเอามาใช้บูรณาการรวมถึงมาตรฐานเขตซึ่งมาตรฐานเขตเองอะค่ะ ก็ได้มีการบูรณาการประเด็นอื่นร่วมด้วยนะคะบางประเด็นเขาก็ได้มีการลดการเก็บซ้ำนะคะก็จะไปบูรณาการในระดับสพฐค่ะ อันนี้ก็จะกลายเป็นว่าเรา ลดภาระพี่ๆลงอีกนะคะขอ